สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับเป็นไทยโพสต์ฉบับวันพุธที่สิบสี่ เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ให้ชื่อว่าไพร่พลอนุรักษ์นิยม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ผักกาดหอมบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเรื่องจริง ที่บอกว่านักการเมืองเนี่ย ถ้าหากว่าถอดหัวโขนออกแล้วก็มายืนดูการเมือง ภาพที่มองเห็นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับภาพที่ประชาชนทั่วๆไปเขามองเห็นนั่นแหละครับ เมื่อวานนี้วันที่สิบสามสิงหาคม สาธิตวงศ์หนองเตยซึ่งเคยเป็นสสตรังมาแล้วเจ็ดสมัย เป็นสสของพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้สาธิตไม่มีค่ายนะครับเพราะว่าลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วหลังจากที่พรรคได้มีการเปลี่ยนโครงสร้างพรรคใหม่ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้ สาธิตมองการเมืองเอาไว้ทะลุทะลุจนน่ากลัวนะครับ สาธิตบอกว่าอย่างนี้ ผมมองว่าการเมืองไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในขณะนี้เลยนะครับ เพราะว่ายังเป็นการเมืองที่ มีการสมยอมกันเป็นการเมืองที่สมยอมประโยชน์ซึ่งกันและกัน แล้วทุกอย่างการเมืองตอนนี้ มันเดินมาเหมือนกับมีพล็อตเรื่องเอาไว้ล่วงหน้านะครับ เอาเป็นว่าความเชื่อของคนหลายๆคนเนี่ยมันไปโยงกับดีลที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยความอนุรักษ์นิยมไม่มีทางยอมจำนนกับระบอบทักษิณได้หรอกครับ เหมือนกับเป็นการหักหลังมวลชนของทั้งสองฝ่ายหักหลังมวลชนของฝ่ายเสื้อเหลือง หักหลังมวลชนของกปปสซึ่งต่อสู้กับระบอบทักษิณ และเหมือนกับคนในระบอบทักษิณเนี่ยหักหลังระบอบมวลชนเสื้อแดงอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าไปจับมือกับอนุรักษ์นิยมแล้วก็ภายในพรรคการเมืองด้วยกันเองก็ยังมีการหักหลังกันอยู่ เราเห็นตัวอย่างพรรคเพื่อไทย หมอชลน่านหัวหน้าพรรค กระเด็นออกไปไม่เหลือเขาไม่เหลือรูปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมาเดินมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเหมือนไปตามพล็อตก็คือมีการยุบพรรค กับก้าวไกลอย่างที่หลายคนพูดอยู่ซึ่งมันก็เหมือนกับทำให้ฝ่ายค้านเนี่ยอ่อนแอลงไป สาธิตพูดอย่างนี้แหละครับ ผักกาดหอมบอกว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ถ้ามีจริงเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาเอามากๆประเด็นแรกเนี่ยนะครับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยยอมจำนนกับระบอบทักษิณ ภาพที่เราเห็นพรรคพลังประชารัฐก็ตามพรรครวมไทยสร้างชาติก็ตาม เข้าไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยคือการกลืนเลือดครั้งใหญ่ของการเมืองไทยเลยนะครับแต่ คำถามคือว่าแล้วมันเป็นภาพจริงหรือเปล่า จริงไม่จริงครับ ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปช่วงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ถ้าใครมาพูดเรื่องนี้คงจะต้องถูกหัวเราะใส่หน้าหาว่าเพ้อเจ้อบ้างอะไรบ้างพูดในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้บ้าง แต่หลังจากนั้นไม่นาน มันก็เกิดขึ้นจริงๆมีแต่ความเงียบ น้ำท่วมปากพูดอะไรกันก็ไม่ออกบางคนเนี่ยถึงกับสิ้นศรัทธากับกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับ การต่อสู้กับระบอบทักษิณสำหรับบางคนเนี่ยมันยาวนานเหลือเกิน แล้วก็ยังรากลึกเหลือเกินจนไม่มีพื้นที่เหลือเพื่อให้ยอมรับไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตาม กลุ่มนี้มีอยู่ไม่น้อยนะครับ บางคนเนี่ยกลืนเลือดอยู่เฉยๆบางส่วนก็ย้ายค่ายไป การจัดตั้งรัฐบาลคราวนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันนั่นแหละครับมีเงื่อนไขสำคัญที่ต้องทำให้เลือกไม่เลือกก็ไม่ได้ เพราะว่าผลของการเลือกกับไม่เลือกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ประวัติศาสตร์การตั้งรัฐบาลไม่เคยมีเงื่อนไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้ามาเป็นตัวกำหนดเลยนะครับไม่มีเลยนะครับ ภาวะการเมืองสามก๊กการตัดสินใจเนี่ยมันเลยไม่ง่ายก๊กแรกคือก๊กระบอบทักษิณก๊กที่สองคือก๊กอนุรักษ์นิยมและก็ก๊กที่สามคือก๊กล้มเจ้า นี่คือความจริงของการเมืองไทย ในพุทธศักราชนี้ การตัดสินใจทางการเมืองมันจึงไม่ต่างไปจากการตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตนั่นแหละครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนคุมเกมกันแน่แล้วคุมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงหรือเปล่า ฝ่ายอนุรักษ์นิยมคุมเกมหรือว่าระบอบทักษิณคุมเกมกันแน่ถ้าเกิดว่าตีโจทย์นี้แตกเนี่ยความคิดความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเตลิดเปิดเบิงไปจนกู่ไม่กลับก็เป็นไปได้เหมือนกัน ยืมมือศัตรูเพื่อทำลายศัตรูคำพูดนี้เนี่ยเป็นฉากหนึ่งในสามก๊กสะท้อนถึงความละเอียดอ่อน และก็ความซับซ้อนของการเมือง ภายในวุยก๊กอยู่เหตุการณ์หนึ่ง สุมาเจียวสามารถรักษาอำนาจและก็ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้กำลังหรือมีการลงโทษเกิดขึ้น แสดงให้เห็นถึงความเฉียบแหลมในการวางแผนการใช้กลยุทธ์ในการจัดการกับความขัดแย้งความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้น ความระแวงที่สุมาเจียวมีกับจงโฮยแล้วก็เต็งงายเนี่ยจนถึงจุดที่เขาต้องใช้กลยุทธ์ยืมมือศัตรูเพื่อกำจัดคนทั้งสองคน นี่เป็นตัวอย่างครับของการใช้ปัญญาและก็กลยุทธ์ในการรักษาอำนาจและควบคุมสถานการณ์คำถามคือว่าแล้วใครคือสุมาเจียวณวันนี้ ประเด็นถัดมาครับสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ยพูดถึงเรื่องการยุบพรรคก้าวไกลบอกว่าเป็นพล็อตที่ทำให้พรรคฝ่ายค้านเนี่ยอ่อนแอลงแล้วก็โยงดิวไปตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับใครก็ตามที่คุมเกมนี้เนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆพรรคก้าวไกลถูกยุบเพราะจะไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมีเนื้อหาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่มองกลับกันสิครับ ถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลไม่มีนโยบายนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ย วันนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราจะมีนายกรัฐมนตรีชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ระบอบทักษิณก็จะร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล ฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งหมดก็จะเป็นฝ่ายค้านไป อนุทินชาญวีรกูลจะไม่ได้เป็นมทหนึ่งแต่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแทน แต่พรรคก้าวไกลเนี่ยเกิดถูกยุบขึ้นมาในสถานการณ์ที่คนคุมเกมเนี่ยไม่สามารถจะคุมเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตรงนี้แหละครับ คือจุดชี้เป็นชี้ตายเพราะว่าสงครามยุคใหม่เนี่ยไม่ได้ใช้ช้างใช้ม้ากันอีกแล้วนะครับแต่ใช้โซเชียลโซเชียลคือสิ่งที่ยากต่อการรับมือ เรื่องเท็จ หรือว่าความจริงครึ่งเดียวกับเรื่องเสรีภาพในโซเชียลเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันนะครับ ประเทศทุกประเทศในโลกล้วนแต่มีความขัดแย้งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเพราะ โซเชียลทั้งสิ้นเลยนะครับ อย่างเช่นอังกฤษเนี่ยกำลังจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมา ส่วนประเทศไทยเราโอกาสที่พรรคประชาชนจะโตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าฆ่าไม่ตายเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน เลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะชนะถล่มทลายแล้วก็ได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียววันนั้น จะเป็นการนับหนึ่งของการขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดอย่างแท้จริงนะครับแต่วันนี้ สิบสี่ สิงหาคม ต้องมาดูกัน ว่าเศรษฐาทวีสินจะได้ไปต่อในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ความเป็นสามก๊กการเมืองไทยจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับประเด็นนี้จึงไม่ใช่เหตุที่ผู้คุมเกมเนี่ยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นัก แต่ประเด็นที่จะต้องคิดให้หนัก คือการยืมมือศัตรูซึ่งมีแนวโน้มว่าฆ่าศัตรูไม่ตายแถมยังก่อปัญหามุมกลับเพิ่มขึ้นอีกมากมายอย่างเช่นปัญหาเศรษฐกิจแก้ก็ไม่ได้ ประชาชนเริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถของรัฐบาล การที่ระบอบทักษิณไร้ประสิทธิภาพในทางหนึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้พรรคประชาชนเนี่ยเติบโตขึ้นมา ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ได้แต่นั่งมองตาปริบๆนั่นแหละครับ จริงๆแล้วการเมืองสามก๊กเนี่ยฝ่ายที่มีไพร่พลมากที่สุดไม่ใช่ก๊กระบอบทักษิณหรือว่าก๊กล้มเจ้านะครับไม่ใช่แต่เป็นก๊กอนุรักษ์นิยม มีภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาสสรวมกันแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเสียงนะครับอย่าลืมพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบมีจำนวนสสอยู่แค่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนจะย้ายไปอยู่พรรคประชาชนทั้งหมดหรือไม่นี่ยังเป็นคำถามอยู่ ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่งเท่านั้น สุมาเจียวเนี่ย พอเห็นแบบนี้ปุ๊บดีดลูกคิดแล้วเห็นช่องให้พลิกเกมได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าจะหยิบใครเอาไปใส่เอาไว้ตรงไหน ดูการเลือกสวคราวนี้กันแล้วกันนะครับดูเป็นตัวอย่าง พลิกนรกเพราะมีคนตีโจทย์แตกเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่าง